เตรียมตัวสำหรับการกลับมาแรง ละคร เจ็ดประจัญบาน จบการถ่ายทำแล้ว ละครที่ทำเอาชาวโลกออนไลน์ตกใจกันเมื่อมีการประกาศโปรเจกต์ใหม่ เจ็ดประจัญบาน ซึ่งเป็นการรีบูตของละครคลาสสิกที่เคยมีชื่อเสียงในอดีตและครั้งนี้ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง การรวมตัวของพระเอกหนุ่มหล่อและนักแสดงชื่อดังที่เคยร่วมงานกันมาก่อนก่อนนี้ทำเอาแฟนๆต้องการดูกันอย่างมาก แต่ที่น่าสนใจคือกระแสตอบรับที่ดีมากๆนี้มาจากความรักที่แฟนๆยังคงมีต่อละครเก่าๆและความคาดหวังที่จะได้เห็นพวกเขากลับมาเจอกันอีกครั้งพร้อมกับความรู้สึกคิดถึงอดีตที่ทำให้ผู้ชมต้องการฟังเสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้ที่เคยคุ้นเคยอีกครั้ง ทีมผู้กำกับได้ปิดกล้องเรียบร้อยแล้วแต่วันแสดงยังไม่ได้เปิดเผยทำให้แฟนๆต้องการรู้ว่าจะได้เห็นกันในช่วงไหนติดตามข่าวสารจากสถานีโทรทัศน์เพื่อไม่พลาดช่วงเวลาที่จะได้พบกับเจ็ดประจัญบานใหม่ๆนี้ และคำถามที่ผมมีคือคุณคิดว่าละครรีเมคนี้จะสามารถตอบสนองความคาดหวังของแฟนๆได้หรือไม่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆที่จะทำให้เราเพลิดเพลินอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะ